เอา ผู้เป็นยายเฮ็ดเข้าไป
เอ็นเขาเบิ่ง
คือบ่มีอหย่างตอบรับเนี่ยคือไม่ผู้ใดบอกนางเลยว้ายไปหยังลูกหยังลูกหยังลูกหยังเฮ็ดให้มันเป็นตะฟังเลยก็มิดซีรีอยู่ เสียเลือดให้ ยักกระตือรือร้นบ่ใช่ไหมหยังวะ จ้าเข้ามวนเข้ามวนจีละ
ไม่ใช่
เออ
ม่วน ม่วนจ้าไม่ใช่บีม่วนอยู่จ้า
เอ้ย เอ้ยเทวานบนมวนน้ำแน่ตัวละ
เอ้ย
เอาอย่างหนึ่งสองอะไรว้าย กระโดดไปลูกกระโดดไปลูกเอ้ยจัดได้ไหม จีบายไปเลย
โอ้ ว้า
น้องน้องไป
ว้าย
เออญาติกันเนี่ย
อุ้ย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 
เออปากได้ไหมผู้เป่าไหม
อุ้ย
แล้วบ่ปากใส่มือกล้องปาก
วายวาย คุบเอาเร็วๆคุบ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  วาย วาย
ไม่ได้อมจ้าน้องไม่ได้อม
ลาชูจับคุก